วันนี้เป็นวันอัฏฐมีบูชา เป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ได้ผูกคำไว้ดีว่าพระพุทธเจ้าเป็นผู้ที่เผาไม่ไหม้ ใกล้ไม่ร้อน นอนไม่มาก ปากไม่โป้ง และโกงไม่เป็น เผาไม่ไหม้ก็คือ พระพุทธเจ้า ใครจะใช้วาจามาแผดเผาพระองค์ ใช้กิริยาท่าทางที่หยาบคาย ใช้รูปแบบมากมายที่ทำให้พระองค์ต้องเสียชื่อเสียหาย เรียกว่าเผาไม่ไหม้ เพราะความดีของพระองค์ได้สร้างสมมาและเป็นที่ประจักษ์แก่สายตา เป็นที่ประจักษ์แก่ใจ เป็นที่ประจักษ์แก่การนำไปประพฤติปฏิบัติ เผาไม่ไหม้ ไม่มีทางที่พระองค์จะแปดเปื้อน ด้วยการเผาของใครๆทั้งหมดทั้งสิ้น เผาไม่ไหม้ ใกล้ไม่ร้อน เวลาอยู่ใกล้พระพุทธองค์แล้ว ย่อมได้สติปัญญา ต่อให้อยู่ท่ามกลางแสงแดดที่แผดกล้า แต่ก็ไม่ร้อน ก็คือเย็นใจ สามารถที่จะดับทุกข์ทางใจได้ เหมือนกับคนบางคนที่ทำงานกลางแดด แต่มีธรรมะอยู่ในใจ ก็เป็นผู้ที่ไม่เร่าร้อนเพราะแสงแดด ใกล้ไม่ร้อน อยู่ใกล้แล้วได้สติได้ปัญญานำมาบรรเทาทุกข์บรรเทาความร้อนในจิตในใจ นอนไม่มาก พระองค์เป็นผู้ที่ตื่นเสมอ เป็นผู้ที่ไม่หลับไหล เป็นผู้ที่นอนไม่มาก พักผ่อนแต่เพียงกาย แต่จิตยังมีการภาวนาอยู่เสมอ ต่อให้ตาหลับ แต่ว่าจิตก็ยังมีลักษณะของการภาวนา เป็นจิตที่ตื่น รู้ รู้ความจริง เป็นผู้ที่นอนไม่มากก็คือตื่น รู้ความจริงว่าทุกอย่างเกิดขึ้น แต่เหตุ ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นลอยๆ โดยปราศจากเหตุ นอนไม่มาก ปากไม่โป้ง พระองค์เป็นผู้ที่ไม่พูดพร่ำเพรื่อ ไม่เป็นผู้ที่พูดแล้ว เป็นโทษแก่ตน เป็นโทษแก่ผู้อื่น จะเลือกเวลา เลือกคำพูด เลือกเนื้อหา ไม่ทำร้ายใคร ไม่เบียดเบียนใครด้วยวาจา ปากไม่โป้ง พระองค์พูดแต่คำที่เป็นจริง เป็นสัจจะ นำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างถาวรคือพระนิพพาน และโกงไม่เป็น พระองค์ไม่โกงบุญคุณใคร แม้แต่พระราชบิดาพระราชมารดา และใครก็ตามทีที่มีอุปการะหรือไม่มีอุปการะ พระองค์ไม่โกงบุญคุณของใคร นำธรรมะไปเพื่อที่จะนำให้บุคคลทั้งหลายได้พ้นทุกข์จริงๆ พระองค์ไม่โกงบุญคุณของใคร เป็นผู้ที่ซื่อตรงต่อบุญคุณทั้งหลาย ใช้ธรรมะนั่นแหละ เป็นเครื่องตอบแทนบุญคุณของสังคมของจักรวาลของสังสารวัฏนี้ เพื่อที่จะรื้อถอน เพื่อที่จะนำพาทุกคนไปสู่ความพ้นทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง ไม่โกงบุญคุณของใคร ใช้การตอบแทนบุญคุณ ตลอดการยาวนานแห่งการเกิดในสังสารวัฏนี้ ด้วยการนำธรรมะมาดับกิเลส พาให้ทุกคนไม่ต้องมาเวียนเกิดเวียนตายซ้ำอีกแล้ว เผาไม่ไหม้ ใกล้ไม่ร้อน นอนไม่มาก ปากไม่โป้ง และโกงไม่เป็น วันนี้เป็นวันอัฏฐมีบูชา ขอให้เราทุกท่านเป็นผู้ที่ เผาไม่ไหม้ ใกล้ไม่ร้อน นอนไม่มาก ปากไม่โป้ง และโกงไม่เป็นตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า